โอ้โห อืด อืด เดี๋ยวเจอลุง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลุงมาเอ็กซเรย์ต่อเลยลุง นี่ เป็นไงเรา คือผมใช้วิธีนี้นะ เพราะว่า จะได้เอ็กซเรย์บ่อยๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะบอสอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Mortal Kombat X Mobile นั่นเองนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละคร Elder God Kenshi นะครับผมเป็นตัวละครสาย Elder God ผสมกับ Martial Artist นะครับผมก็ผสมสองสายนะฮะ สำหรับตัวละครนี้เป็นคลาสโกนะครับผมเป็นคลาสโกที่โคตรเทพนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ คือถ้าใครมีแล้วยังไม่ปั่นนะบอกเลยว่าปั่นให้ไวเลยนะ เพราะเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ต่อทีม และตัวเคนชิเองมากๆเลยนะครับโคตรมีประโยชน์อะเอาง่ายๆ ถ้ามีติดติดรหัสไว้นี่บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ คือปั่นให้ไวอะเอาง่ายๆปั่นให้ไวเลย ซึ่งผมก็เล่นได้ไม่นานนะครับเล่นเล่นได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ก็ยังไม่ฟิล X กับเขาสักทีนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ไม่ได้เล่นสายเติมนะครับ เล่นแบบฟรีๆนะครับผมก็เลยมีตัวละครที่ ฟิลยังไม่เยอะนะครับผม แต่นี้นะครับเรามาดูว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ ถึงแบบว่ามันเก่งกว่า demon บางตัวอีกนะครับผม คือแบบว่า demon บางตัวยังสู้ Elder God Kenshi ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้พูดจริงนะ <laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ passive กันก่อนนะครับผม passive นะฮะ สำหรับ passive นะครับ ก็คือว่า ถ้า Elder God Kenshi นะครับ ฆ่าใครฆ่าศัตรูนะครับ ด้วย skill ใดก็ตามนะฮะ จะทำให้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเคนชิเองนะครับ ได้บาร์กลับคืนมานะครับหนึ่งบาร์นะครับผม คือแบบ ได้ทั้งเคนชิแล้วก็เพื่อนนะเลยแบบเพื่อนร่วมทีมอ่ะ คือได้หมดเลยนะครับ ทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเคนชิเองนะครับ ได้บาร์กลับคืนมาหนึ่งบาร์นะครับ คือแบบ โคตรโหดนะครับ แล้วก็ทำให้ ตัวเคนชินะครับ ติด critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมด้วยการโจมตีธรรมดานั่นเองนะ คือแบบ มันโหดนะครับผม ถ้าฆ่าใครด้วย skill ใดก็ตามนะครับ ได้บาร์มาหนึ่งบาร์นะครับ กลับคืนมานะครับ ทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเคนชิเองนะครับผม บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่ได้ปั่นบอกเลยว่าปั่นให้ไวเลยนะครับ ปั่นติดรหัสไว้นะครับผม อย่างน้อยก็ต้องได้ใช้แน่นอนครับ บางครั้งนะครับ แล้วก็ Equipment อะไรของผมก็ยังใส่มั่วๆไปนะครับผม บาง Equipment ผมก็ยังไม่รู้ว่าหรือไอเทมต่างๆเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าความสามารถคืออะไรนะครับ แต่ผมก็ใส่พอรู้บ้างนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครมีตัวนี้ไว้นะครับ ก็พยายามปั่นไว้ให้มันเต็มๆนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องได้ใช้แน่นอนครับผม เออ บอกเลยว่าตัวโหดจริงๆนะครับ โหดกว่าไดมอนด์อีกนะครับผม คือแบบไดมอนด์บางตัว passive ยังกากกว่านี้นะครับผม เออ โอเคฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเล่นให้ดู gameplay สักห้ารอบนะครับผม เดี๋ยวก็ไปเจอกันในเกมนะครับผม โอเคครับตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ มาถึงก็เจอตัวเหมือนกันเลยนะครับผม แต่เขาคือแบบเป็นการ์ด silver นะครับ ก็จะมี Grandmaster Sub-Zero ด้วยนะครับ แล้วก็มีไทบอกด้วยนะครับ เป็นตัวสีแดงๆชมพูชมพูนะครับผม ก็ชื่อเต็มอยู่บนเลยนะฮะ ก็ขี้เกียจอ่านนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะยาวเกินนะฮะ ไปฮะ ชม gameplay กันเลยดีกว่าครับผม อ่า คือบอกเลยว่าความสามารถของเคนชินี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ <laughs> ก็บอกเลยว่าเป็นตัวแรกที่ผมตั้งใจปั่นนะครับ เพราะมันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ อ่า โอเค รุ่นน้องกับรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องนะ <laughs> โอ้ โอ้ย นิ้วเลื่อนไม่ไป โอ้โห หน้าจอฝืดมาก ฝืดจริงๆ ค้างไม่ตาย อืดเกิน เอาลุงมาแท้งกัน เอาลุงมาแท้ง เอาเคนชิพักผ่อน <laughs> ที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ สมาธิ <laughs> คือเป็นคนที่เล่นเกมแล้วก็ไม่ค่อยพูดมากนะครับผม คือไม่ใช่เราไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรโอเค เอ็กซเรย์ ปึ้ง <laughs> บอกแล้วว่า เคนชิมีประโยชน์ต่อทีมมากๆนะครับผม นี่ โอ้โห บอกแล้วว่ามีประโยชน์ต่อทีมจริงๆนะ พยายามดูไว้นะครับ แล้วก็เอาไปปั่นซะนะครับ <laughs> เป็นตัวที่โหดจริง คือแบบเมื่อกี้นี่ผมจะฆ่าศัตรูให้หมดก่อนนะครับผม แล้วก็ แบบว่าแบบทำให้ศัตรูเลือดน้อยแล้วก็ฆ่านะครับ แล้วก็เอาตัวอื่นเก็บบาร์ไว้นะครับ จะได้เอ็กซเรย์ได้นะครับผม เอาตัวอื่นมาเล่นเก็บบาร์ไว้นะครับ แบบไม่ต้องใช้นะฮะ แล้วให้ Elder god Kenshi นะครับมา ฆ่านะครับด้วย skill หนึ่ง เพราะว่าฆ่า skill อื่นเนี่ยมันจะเปลืองนะครับผม <laughs> ใช้ท่าหนึ่งนะครับ ตัดบาร์ของศัตรูด้วยแล้วก็ ฆ่าด้วยนะครับผม เจอเคนชิอีกแล้ว แต่เคนชิไดมอนด์เป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับผม ไม่รู้เพราะอะไร ทั้งแบบการ์ดโกการ์ดอะไรเงี้ยก็ ยังไม่น่ารำคาญเท่านี้นะ หรือผมคิดไปเองวะ รุ่นพี่รุ่นน้องเจอกันนะครับ เอาลงมาแทงกัน เพราะผมเอาลงมาติดทีมไว้เพราะว่าไว้แทงนะครับผม <laughs> แกท้าทายอำนาจมืดมากไปแล้วเคนชิ โว้ โอ้โอ้ แหม รอบนี้ซับซิโร่เอ็กซเรย์มั่ง ดูท่าแล้วน่าจะได้เอ็กซเรย์ทุกตานะ เพราะว่า ถ้าใช้วิธีผมนี่ได้เอ็กซเรย์ทุกตาแน่นอนนะครับ โอ้โห อืด อืด เดี๋ยวเจอลุงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลุงมาเอ็กซเรย์ต่อเลยลุง นี่ เป็นไงเรา คือผมใช้วิธีนี้นะ เพราะว่า จะได้เอ็กซเรย์บ่อยๆ <laughs> ก็เอาวิธีผมไปใช้ได้นะครับ ก็คือ ให้ศัตรูเลือดน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งฆ่านะครับผม ก็ระหว่างที่จะให้เลือดมันเหลือน้อยๆนะ ก็คือ ใช้ skill อื่น ลดเลือดก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเก็บไว้นะครับ อ้าว เจอเคนชิไดมอนด์ด้วยครับ โรนิน อ่า อย่างนี้ต้องเจอการ์โกตอบกันหน่อยแล้วล่ะ <laughs> น่าได้เอ็กซเรย์ทุกตาแล้วดูท่าแล้ว คือถ้าสำหรับใครก็ เอามาใช้ได้นะครับ อ่า ผมใช้วิธีนี้บ่อยนะครับ ก็คือ ฆ่าศัตรู ด้วยที่วิเอ่อท่าหนึ่งนะ สังเกตดูนะว่า เคนชิซิลเวอร์เนี่ยมันจะเจอบ่อยมากนะครับใน Faction War นะ อุ้ย ทะลุบล็อกเฉย โอเค แต่เสียดายนะครับ เคนชิไดมอนด์นะครับ มัน ไม่ตัดบาร์นะครับผม skill แรก ก็เลยไม่ไม่เก่งเท่าไหร่ โอ้โอ้ แต่มันท่าสองแรงนะครับ เคนชิโรนินนะครับ โอ้ย เอ็กซเรย์ ลงมาเอ็กซเรย์เลย
I'm back.
โอ้โห
Get over here.
ขอโทษด้วยนะซับซิโร่
You're terminated.
โหดจริงนะครับ บอกเลยโหดจริง
Outstanding.
ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรีบไปปั่นเลยนะ ปั่นให้ไวเลย อ้าว หมดอีกแล้ว โอ้โห ข้างมันนะครับ ริวแคง Secret of Shadow ยังไงดี เอาลงไปแท้งก่อนแล้วกัน เอาลงไปรับตีนก่อนนะครับ เดี๋ยว เคนชิ Elder God ตายก่อนนะครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ <laughs> ก็ถ้าเล่นเวลสูงๆก็จะเจอตัวแบบนี้แหละ โหดๆนะครับผม โคตรโหดบอกไว้เลย แต่แต่ไงได้เราก็เทพกว่านะครับ เพราะเราคนเล่นนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ my god ดูเหมือนว่าโดนมัดขาแล้วนะ ไม่ เป็นไรครับ
Stay down.
ตอนนี้ก็ถือว่าให้เคนชิได้พักผ่อน
Accept termination.
ไอ้สกอร์เปียนดำ
Die.
อื้อหือ เดี๋ยวได้รู้กัน เดี๋ยวได้รู้กัน โอ้ย ทะลุ หน่อยแน่ โอ้ หน้าจอฝืด โอ้ โอ้ไม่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  เฮ้ยการ์ดนี่เฮ้ย เอ็กซเรย์ตอนจบ มาสวย ซับซิโร่จัดการเลยเพื่อน ถึงจะโดนน้ำแข็งยังไงนะครับ หัวสกอร์เปียนก็ไฟลุกอยู่ดีนะครับผม ไม่รู้ไฟมันมาจากไหนนะครับ
Outstanding.
ยาวไปครับคลิปนี้ อ้าว แหมมาถึงก็เจอของดีเลย คิทาน่า ตัวดีทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ชาวคาน เรเดน โอ้โห เอาลืมสลับตำแหน่งให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาลุงมานั้นก่อนครับ เอาลุงมาลดเลือดของศัตรูก่อน มาตัดเลือดนะครับผม ตัดกำลัง เราจะได้ให้เอโดกอเคนชินะครับ ใช้ท่าหนึ่งง่ายๆหน่อย ก็คือว่าให้ตายให้เลือดน้อยแล้วก็ ใช้ท่าหนึ่งเคนชิฆ่าแค่นั้นเองครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากมาก ไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้น แล้วแต่เราจะไปปรับใช้นะครับผม เอ้า แหม กูคนเหล็กนะเว้ย เฮ้ย มึงอย่ามาห้าว มึงอย่ามาห้าว นี่ เจอลูกซองอัดหน้าไป
Impressive. Get up.
ถามแค่นั้นแหละว่าใน Outworld มึงมีลูกซองอย่างกูหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอ้า ชิบหายแล้ว เจอคู่ปรับตับบาเหมือนกันฮะ จะมาสู้อะไรเทพเจ้าได้แล้ว ฮะ เนี่ยมาสู้ได้ละ โอ้ย บรรลัยแล้วเดี๋ยวเอ็กซเรย์เคนชิกู ไม่เป็นไรครับ ดูเหมือนเคนชิได้พักผ่อนแล้วล่ะ ผมเจอลุงกู นี่ โหเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Accept termination.
อีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่ให้
Impressive.
ต่อย ต่อย
You suck.
เฮ้ย หลบ <laughs>
I
ให้ ลุงฆ่านะครับ ด้วยท่าวาร์ปนะครับ
Well done.